ความเพียรเป็นหัวใจสำคัญ ในการทำพระนิพพานให้แจ้ง บุคคลจะล่วงพ้นจากทุกข์ได้ ก็เพราะประกอบความเพียร โดยไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจกิเลส ถ้าหากเรา ละความเพียร ในการประพฤติธรรมเมื่อไหร่ หนทางพระนิพพาน ก็ถอยออกห่างจากเราไปเรื่อยๆ ฉะนั้น เราจึงจำเป็น ที่จะต้องหันกลับมาทบทวนตัวเอง และลึกถึงเป้าหมาย และมโนปณิธานอันสูงส่ง แล้วจะทำให้เราเกิดกำลังใจ ในการประพฤติธรรม ให้เอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เข้าไม่ถึงเป็นไม่ยอม เหมือนสมัยหนึ่ง พระโมคคัลลานะ ทูลถามพระบรมศาสดาว่า บุคคลจะชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่พระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่าโมคคัลลานะ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียร โดยตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เนื้อเลือด จะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ผลอันใดที่จะพึงบรรลุด้วยเรี่ยวแรง ด้วยความเพียรของบุรุษ หากยังไม่บรรลุผลนั้นแล้วจะละความเพียรเสียเป็นอันไม่มี โมคคัลลานะ ภิกษุย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียรอย่างนี้แล เราเองเป็นพุทธสาวก ก็ต้องทำความเพียรกันให้ได้ อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าทำได้อย่างนี้ ต้องเข้าถึงพระธรรมกาย มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า ตัสมาวินัยมัจเฉรัง ทัชชาทานังมลาภิภู ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาหนติปานินัง บุคคลควรกำจัดความตระหนี่ อันเป็นสนิมในใจและให้ทานเถิด เพราะบุญทั้งหลาย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ต้นไม้ที่ให้ผล และร่มเงา นอกจากจะได้ชื่อว่า เป็นไม้มีประโยชน์แล้ว ย่อมได้รับการดูแล ใส่ปุ๋ย พรวนดินยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกฉันใด ผู้ที่รู้จักให้ทาน นอกจากจะได้ชื่อว่า เป็นคนมีประโยชน์แล้ว ย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญ ได้รับการช่วยเหลือ สนับสนุนจากคนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน การให้ คือการสละสิ่งของของตน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ การให้ทาน จะนำมาซึ่งความแช่มชื่น เบิกบานใจ ใจจะสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส มีความสุขที่เกิดจากการกำจัด ความตระหนี่ออกจากใจ ใจก็จะยิ่งมีพลัง มีอานุภาพมาก สามารถดึงดูดทรัพย์ ทั้งโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์ให้บังเกิดขึ้น ยิ่งถ้าเราทำถูกเนื้อนาบุญ กับพระภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติธรรมด้วยแล้ว บุญก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทัพทวี คนโบราณ เวลาจะทำบุญถวายพระ ก็มักจะเลือกถวาย สิ่งที่ดีที่สุด ประณีตที่สุด เพราะเมื่อสมบัติบังเกิดขึ้น ก็จะได้สมบัติที่ประณีตทั้งหยาบและละเอียด เหมือนกับหมอชีวกะโกมารภัจจ์ ที่ได้เคยทำเป็นแบบอย่างไว้แล้วในอดีต ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราก็มารับฟังกันเลยนะจ๊ะ เนื่องจากหมอชีวกะ ได้ทำคุณประโยชน์ โดยการรักษาอาการป่วยไข้ ของสาธารณชนเอาไว้มาก เมื่อคนป่วยหายเป็นปกติแล้ว ก็เหมือนกับตัวเองได้ชีวิตใหม่ โดยสำนึกในบุญคุณของหมอ จึงมักจะส่งเครื่อง บรรณาการมาให้ท่านเป็นประจำ ถ้าเป็นของมีค่ามาก หมอชีวกะ ก็จะนำขึ้นทูลเกล้า ถวายแด่พระราชา มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าจันทประโชติ ได้ผ้าคู่สิวยกะ คือผ้าไหม ทำในเมืองสีพีมาหนึ่งคู่ เป็นผ้าเนื้อดี ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้น เป็นผ้าที่ประมาณราคาไม่ได้ พร้อมทั้งผ้าบริวารอีกหนึ่งพันผืน พระองค์ได้ส่งผ้าศิวยกะ และผ้าบริวารหนึ่งพันผืน พร้อมด้วยข้าวสาร ห้าร้อยเกวียน เงินหนึ่งหมื่นหกพันกหาปณะ ไปพระราชทานแก่หมอชีวกะ เป็นรางวัล ที่ได้รักษาอาการประชวรของพระองค์ให้หายขาด เมื่อหมอชีวกะ ได้รับแล้ว ก็พิจารณาว่า ผ้าคู่นี้ ถ้าหากถวายพระราชา ก็จะได้รับคำชื่นชมเป็นอานิสงส์ แต่ถ้าหากถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเป็นบุญใหญ่ติดตัวข้ามชาติ อีกทั้งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า วัฏโทโหติวันโท ผู้ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ และผ้าคู่นี้เนี่ย เป็นผ้าที่เลิศที่สุดในยุคสมัยนี้ แต่เราได้ถวายผ้าอันเลิศนี้ ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพุทธวจนะ ที่พระองค์ตรัสสอนเอาไว้ว่า ผู้ให้ของที่พอใจ ย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศ ย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดี ย่อมได้ของที่ดี และผู้ให้ของที่ประเสริฐ ย่อมเข้าถึงสถานที่อันประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศ ให้ของที่ดี และให้ของที่ประเสริฐ นรชนนั้น จะไปบังเกิดณที่ใดๆ ย่อมมีอายุยืน มียศ ดูนะจ๊ะ ว่าผู้มีปัญญาอย่างหมอชีวกะ นอกจากจะมีปัญญาในการหาทรัพย์แล้ว ท่านยังมีปัญญาในการหาบุญใส่ตัวอีกด้วย เวลาจะให้ทาน ท่านก็จะคิดอย่างชาญฉลาด คิดอย่างบัณฑิตนักปราชญ์ ที่นอกจากจะเลือกให้ทานกับเนื้อนาบุญแล้ว ท่านจะให้แต่สิ่งที่เลิศ ให้แต่สิ่งที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็จะไม่เอาไปทำทาน เพราะฉะนั้น เมื่อตั้งใจจะถวายผ้า ที่มีค่าที่สุดนี้ แด่พระพุทธเจ้าแล้ว จึงชักชวนบริวารขนผ้าทั้งหมด ไปถวายพระบรมศาสดา ซึ่งในสมัยนั้น พระองค์ประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ ในพระนครราชคฤห์ เมื่อไปถึงแล้ว หมอชีวกะและบริวาร ก็ถือผ้าสีวยกะคู่นั้น เข้าไปถวายแด่พระบรมศาสดา พร้อมกับกล่าวคำถวายว่า พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสงฆ์ ผู้ทรงถือผ้าบังสุกุลเป็นปกติ ผ้าศิวยกะคู่นี้ของข้าพระองค์ พระเจ้าจันทประโชติ ทรงส่งมาพระราชทาน เป็นผ้าเนื้อดีเลิศ มีชื่อเสียงที่สุด และเป็นเยี่ยมกว่าผ้าทั้งหลายตั้งหลายร้อย หลายพันหลายแสนคู่ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโปรดรับผ้าคู่ศิวยกะของข้าพระองค์ และขอน้อมถวาย ผ้าบริวาร อีกหนึ่งพันผืน แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ได้โปรดรับผ้าทั้งหมดนี้ เพื่อประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปของข้าพระองค์ ในอนาคตได้เถิดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับการถวายผ้าศิวยกะจากหมอชีวกะแล้ว จึงทรงทำอนุโมทนา และแสดงธรรม โปรดให้หมอชีวกะอาจหาญร่าเริง ในพระธรรมเทศนาของพระองค์ โดยธรรมกถาที่ไพเราะว่า เมื่อบุคคลเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศ รู้ซึ่งธรรมอันเลิศ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผู้เป็นทักขิไณยะอันเลิศ ไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า เลื่อมใสในพระธรรมอันเลิศ อันเป็นที่สิ้นราคะ เป็นที่สงบเป็นสุข เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ให้ทานในท่านผู้เลิศ บุญอันเลิศ ย่อมเจริญมาก อายุวรรณยศเกียรติ สุขและพละอันเลิศ ก็ย่อมเจริญมาก ผู้มีปัญญา เป็นผู้ให้ของที่เลิศ มั่นคงอยู่ในธรรมอันเลิศแล้ว ผู้นั้นจะเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ ก็ย่อมได้รับฐานะอันเลิศบันเทิงใจ หมอชีวกะโกมารภัจจ์ ฟังตามไปโดยตลอด ครั้นพระองค์กล่าวอนุโมทนากถาจบลง พร้อมกับตรัสอริยสัจ เพื่อรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิต หมอชีวกะก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันบุคคล ผู้มีความเชื่อในพระรัตนตรัย อันไม่มีคลอนแคลนอีกต่อไป ต่อมาเมื่อได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็เกิดกุศลศรัทธายิ่งขึ้นไปอีกว่า เราได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า วันละสองสามครั้ง พระเวฬุวันมหาวิหาร ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ปัจจุบันนี้ ตั้งอยู่ไกล ส่วน สวนมะม่วงของเราอยู่ใกล้กว่า พอท่านคิดดังนี้แล้วจึงได้สร้างที่พักอาศัย ในที่อันสงัดเงียบ สร้างกุฏิ แล้วสร้างพระคันธกุฎีสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า ก่อกำแพงสูงสิบแปดศอก ล้อมรอบสวนมะม่วงไว้ ครั้นสร้างเสร็จก็ได้ถวายอาหาร และจีวรแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้า ทรงเป็นประธาน และก็ได้หลั่งน้ำทักษิโนทก ลงบนพระหัตถ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นเครื่องหมาย แสดงการถวายวิหารทาน นี่ก็เป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งของคุณหมอยอดอัจฉริยะ ที่ทรงปัญญาในการรักษาคนป่วย และมีปัญญาในการสั่งสมบุญ พร้อมกับการทำพระนิพพานให้แจ้งแก่ตัวเองนะจ๊ะ ท่านได้ถวายทั้งอาหารผ้าไตรจีวร ถวายเภสัช และรักษาภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธด้วยตัวท่านเอง โดยเฉพาะได้ถวายวิหารทาน ซึ่งถือว่าเป็นที่สุดแห่งการถวายทานทีเดียว บุญที่ได้จึงยิ่งใหญ่ไพศาล จะนับจะประมาณมิได้ นับเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง เมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้อนุโมทนา และให้ตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่า เราเองก็จะหาโอกาส สั่งสมบุญทุกรูปแบบ ดำเนินตามปฏิปทา ที่หมอชีวกโกมารภัจจ์ ได้ทำเป็นต้นบุญ ต้นแบบ ให้แก่เราเอาไว้กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ